สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมนักสะสมคนชอบเหรียญ กะมาพบมาพ้อ มาเว้ามาคุยกันอีกคือเก่า กับช่อง สมาคมชาแนล กะนำเอาเหรียญแปลกๆ ที่ผิดปกติ บ่ธรรมดา มารีวิว ให้ FC ได้ติดตามรับชม ในคลิปนี้ครับมีเหรียญชนิด1 บาท เป็นเหรียญที่ บ่ธรรมดา เป็นเหรียญแปลก เป็นเหรียญรุ่นเก่า ปีพ.ศ. 2530 เหรียญปีพ.ศ. 2530 เป็นเหรียญรุ่นเก่า เป็นรุ่นที่สอง ที่บ่แม่นธรรมดากะ ปีเดียวกัน แต่ว่าสี แตกต่างกัน ตัวหนังสือแตกต่างกัน พระบรมรูป หรือว่า พระเศียร แตกต่างกัน และสำคัญที่สุด เหรียญปีพ.ศ. 2530 ชนิด1 บาท มีแบบพระเศียรเหล็ก และก็มีแบบแม่เหล็กดูดติด ก็คงสิมีช่องเดียวนี่ละ คือช่องสมาคมชาแนล ที่นำเอามา รีวิว เหรียญแปลกๆ ให้กับ FC ท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมกัน สีบ่คือกันนะครับ ก็สังเกตนะครับ FC เหรียญนี้ กับเหรียญนี้สิเป็นสีเดียวกัน นะครับ เป็นสีเดียวกัน แต่กะเหรียญนี้ กับเหรียญนี้ ก็สิเป็นสีเดียวกัน เหรียญนี้ ก็สิเป็นสีอีกสีหนึ่งสีอื่นไปเลยนะครับ สรุปแล้วก็คือหาเหรียญนี้ สามสี แต่เป็นปีพ.ศ.เดียวกัน นะครับ ที่นี่ก็มาเบิ่งทางด้าน พระบรมรูป นะครับ เหรียญนี้กับเหรียญนี้กับพระบรมรูปคือกัน เหรียญนี้กับเหรียญนี้กับพระบรมรูปคือกัน เหรียญนี้พระบรมรูปแตกต่างกัน นะครับ ผมก็สิ โชว์ไว้ในลักษณะนี้แล้วก็ให้ FC ได้สังเกตไปพร้อมๆกันผมสิเป็นผู้บรรยาย เกี่ยวกับความผิดปกติ ของเหรียญ นะครับ หาเหรียญนี้เหรียญใดเป็นเหรียญแปลก มันสิมีเหรียญแปลกอยู่2เหรียญ นะครับ สิมีเหรียญแปลกสองเหรียญคือเหรียญนี้กับเหรียญนี้ แม่เหล็กดูดติด นี่ครับเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่แปลก นะครับ เหรียญนี้กับเหรียญนี้ สิเป็นเหรียญพระเศียรเหล็ก ตัวหนังสือ ก็สิเป็นแบบเดียวกันคือตัวหนังสือหนา สองเหรียญนี้ตัวหนังสือหนา นะครับ สองเหรียญนี้แม่เหล็กดูดติดสองเหรียญนี้ตัวหนังสือหนาเป็นเหรียญพระเศียรเหล็ก เนี่ยพระเศียรเหล็ก อย่าคิดว่ามีหลายเหรียญนะครับ สี่เหรียญนี่เหรียญ แม่เหล็กดูดติดนี่ก็ ช่องสมาคมชาแนลมีอยู่สองเหรียญ ปีพ.ศ. 2530 ฮะปี 2530 ก็คือ ปีพ.ศ. 2530แม่เหล็กดูดติดนี่ช่องสมาคมมีอยู่ สองเหรียญ นะครับ ในส่วนของ พระเศียรเหล็ก สองเหรียญนี่พระเศียรเหล็กช่องสมาคมชาแนลก็มีอยู่สองเหรียญ นะครับ ส่วนเหรียญนี้ สีขาว สีเทาเนี่ยนะครับเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ปีพ.ศ. 2530 เช่นกัน นี่คือความแปลก ของเหรียญปีพ.ศ. 2530 ที่ทางช่องของเฮา ได้นำเอามารีวิว ให้ FC ได้ติดตามรับชมในคลิปนี้ นะครับ ก็ฝาก ก่อนที่ไปพ้อ กับอีกด้านหนึ่ง ก็คือด้านหลัง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม นะครับ ครับเพื่อเป็นการ แสดงถึง ความชอบ ของทางช่องของเราได้นำเอาเหรียญแปลกๆมา รีวิวให้ FC ได้เบิ่งกัน นะครับ ด้านหน้าทุกคนก็อาจจะฟังเข้าใจหมดแล้ว กับต่อไปก็ สิให้เบิ่งด้านหลังว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญพ.ศ. 2530 จริงบ่นะครับจะให้เบิ่งเหรียญ แม่เหล็กดูดติดก่อน นะครับพร้อมทั้งสิดูดให้เบิ่งเลยนะครับนำแม่เหล็กมาพร้อม นะครับ จะดูดให้เบิ่ง นะครับ เหรียญแรก นะครับ เป็นสีเงิน นะครับเป็นสีเงิน ปีพ.ศ. 2530 นะครับ แม่เหล็กดูดติดหรือบ่ หายไปจากมือ ก็แสดงว่าอยู่ในแม่เหล็ก ขออภัยครับ หล่นไป นะครับ จับมาคือเก่า นะครับเพื่อ เมื่อกี้พลาดสะดุด นะครับ ครับก็ โชว์แบบจะๆแบบนี้เลยนะครับ FC จะได้เห็นชัดเจน นะครับ เนี่ย ก็วาง ไว้แบบนี้นะครับถ้า มันบ่ดูดก็คือมันหล่น ในกระดูดนะครับแต่ดูด บ่หนักปานใด นะครับดูดบางๆนะครับ ก็แสดงว่ามันดูด นะครับ ดูดติด นะครับ ก็มาเบิ่ง อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ แม่เหล็กมันดูดติด เป็นสีเงินคือกัน ปีพ.ศ.เดียวกันก็คือปีพ.ศ. 2530 นะครับ แม่เหล็ก หายไปจากมือ ก็แสดงว่ามันยังอยู่ในแม่เหล็ก นะครับ เป็นปีพ.ศ. 2530 ใช่ไหม นี่คือ เป็นเหรียญรุ่นเก่า แม่เหล็กดูดติดปีพ.ศ. 2530 นะครับแปลกไหมครับ ก็แปลกนะครับตามกระแสแล้วเหรียญรุ่นเก่า เขาว่าดูดไม่ติด นะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2529 จนถึงปีพ.ศ. 2551 แต่ปีพ.ศ. 2530 แม่เหล็กดูดติด นะครับ นี่ก็คือความแปลก ของเหรียญ2เหรียญ ต่อไปก็เหลือ3เหรียญ นะครับ3เหรียญนี้ ก็จะให้ดู เกี่ยวกับ พระเศียรเล็ก นะครับ พระเศียรเล็ก พระเศียรใหญ่ นะครับให้เพื่อนๆสังเกต เหรียญอยู่ด้านหน้าขวามือนี่ซ้ายมือนี่นะครับจะเป็นพระเศียรเล็ก จะให้เพื่อนๆสังเกตว่ามันเหมือนกันไหม ถ้ามันไม่เหมือนกันก็แสดงว่า เป็นพระเศียรเล็ก นะครับ เหรียญพระเศียรเล็กคางจะแหลม จะแหลมคม เป็นสัน ตัวหนังสือคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ก็จะหนา เหรียญ ด้านขวามือด้านหลัง จะเป็นพระเศียรใหญ่ ตัวหนังสือจะบาง นะครับ ด้านหลังก็เช่นกัน นะครับตัวหนังสือจะหนา ตัวหนังสือจะบาง สีก็จะผิดกัน นะครับเหรียญนี้ จะเป็นเหรียญพระเศียรเล็ก ปีพ.ศ. 2530 เมื่อก่อนเขามีราคาซื้อขายกันอยู่ที่เหรียญละ 1,000 นะครับปัจจุบันนี้ไม่มีข้อมูล เหรียญนี้เหรียญธรรมดาปกติทั่วไป เอามาเปรียบเทียบ นะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับเหรียญพระเศียรเล็กมี2เหรียญ แล้วก็จะให้ดูว่ามันเหมือนกันไหม พระเศียรเล็กกับพระเศียรเล็กตัวหนังสือหนากับตัวหนังสือหนา นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกัน ตัวหนังสือ ครับนี่ก็คือ เหรียญแปลก ที่ทางช่องของเรานำมารีวิวให้เพื่อนๆให้ FC ที่เป็นแฟน คลับ ของ ช่องสมาคมชาแนล หรือว่าเป็น แฟน FC ที่ติดตามมาโดยตลอด ได้รับชม สังเกตอีก แบบหนึ่ง สังเกต ทอทหารคำว่าบาท นะครับทอทหารหางสั้น นะครับทอทหารหางสั้น นะครับ เลข3ก็จะ แตกต่าง ทอทหารหางสั้น นะครับ นี่คือเหรียญ ปีพ.ศ. 2530 พระเศียรเล็กจะเป็นแบบนี้ทอทหารหางสั้น ไม่เหมือน เหรียญนี้ ทอทหารหางยาว ปีพ.ศ. 2530 เหรียญนี้ก็เช่นกัน ทอทหารหางยาว ปีพ.ศ. 2530 ครับก็สำหรับคลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลก็ได้ให้ข้อมูล เหรียญ1 บาทที่มีความผิดปกติเป็นเหรียญแปลก ให้ FC ได้ตามรับชม ได้ครบถ้วนนะครับ จริงหรือไม่จริง อันนั้นต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชม ก็ไปดูไปหาไปค้นไปคว้า เผื่อเจอเผื่อพบเจอ ถ้าพบเจอก็เก็บไปก่อน ในอนาคตต่อไปไม่แน่ อาจจะประกาศรับซื้ออีกครั้งหนึ่ง ในส่วน ช่องที่เคยประกาศรับซื้อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ